โอกาสทองที่แสนยาก พุทธวจนะเปรียบเทียบการเกิดเป็นมนุษย์
พุทธองค์ทรงย้ำเตือนถึงความสำคัญของการเกิดเป็นมนุษย์ไว้ว่า เป็นโอกาสอันแสนยากยิ่งที่จะได้มา
ทรงเปรียบเทียบการได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง หลังจากไปเกิดในอบายภูมิเหมือนอะไรกัน
ดุจเต่าตาบอดตัวหนึ่ง อยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ไร้ทิศทาง ไม่เห็นแสงใด ๆ
และมีห่วงไม้ห่วงหนึ่งลอยไปมาอยู่บนผิวน้ำ ถูกพัดพาไปตามกระแสลมและกระแสน้ำ
เต่าตาบอด จะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพียงร้อยปีครั้งหนึ่ง และโอกาสที่หัวของมันจะสอดเข้าในห่วงไม้นั้น ช่างยากเย็นแสนเข็ญ
พุทธองค์ตรัสว่า โอกาสที่หัวเต่าตาบอด จะสอดเข้าห่วงได้ ยังง่ายกว่าการที่สัตว์นรกจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์
นี่คือความล้ำค่าของการได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสได้พบเจอพระสัทธรรม
อย่าให้โอกาสอันประเสริฐนี้ผ่านไป จงใช้ชีวิตในชาตินี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์